เอาน้ำเปรี้ยวๆเอาหน่อยหนึ่ง อันนั้นก็ใส่หน่อย เอาเปรี้ยว ใช่ไหม อันนี้สั่งสลัดครับ สลัดนี้รู้สึกจะ ก็นะ50 บาทเองครับ พอแล้วครับ เยอะ <laughs> อ้าว ครับ อ๋อเขาไม่ให้เอาเหรอ ใส่นี่ได้ไหม นะเขาไม่ให้รับเงินนะเขามีกล่อง ลงเขา <laughs> อยากให้น้องคนนี้ ปุ๊บ คนไม่มีเลยหลงเหลง อ้าวผมยังไม่เอาการ์ดมานี่
โอ้ย ไอ้นี่ dressing เยอะเกิน
<laughs> จะกินหมดไหม ขอบคุณครับ บงหลงเหลง
แล้วเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
100พอดี
สองอัน100จานละ50เหรอ
ไม่มัน60 บาทเองเหรอ
50
60
60เดี๋ยวผมยังไม่ได้ช้อน
60 60 120 120
อันน้ำร้อนอันหนึ่งนะเนี่ยนี่ร้อน
120 นี่80
โอเค
200พอดี
ช้อนส้อม โอ้โห นายประชดแขก
เยอะเกินน่ะ ไม่ดีนะ
อันนี้ครับสลัด จาน60เนาะ
60 บาทเยอะมาก
60 บาทครับตอนนี้
เหมือนเขาเหมือน ให้ทิป20ป่ะ
ใช่เขาไม่เอาเขาให้ใส่กล่อง
เออโอเคดี
แล้วก็ข้าว ก่อนที่จะเข้าไป เรียนหนังสือครับเพิ่งมาถึง อันนี้จาน60ฮะอันนี้ก็น่าจะ80ครับสองอย่างข้าว ครับ
ถูกมาก
ตอนนี้ยัง
ตลาดอะถูกมาก
ฮะ
เนี่ย200 150อย่างน้อย
ตอนนี้ยังกิน ยังไม่แพงครับ
อย่างว่าเขาไม่ได้เอากำไรจาก
เขาออกจากในโต๊ะ <laughs> ครับไม่
ใช่
นะครับ
อย่างน้อยก็ไม่ต้องให้กินฟรีอะนะ อ้าวเอาช้อนมาเปล่า
เอามาผมมาละ
โอเค
ไหนครับก็ กินสลัด กินข้าวครับอันนี้มา มีคนถามเขาว่าผมลงคลิปตามหลังครับอันนี้มาพฤศจิกา วันที่21ถ้าเห็นคลิปออกคือวันที่21พฤศจิกาครับ ก็มาประจำเดือนที่แรกว่าจะไม่มาว่าเวลาไม่เอื้อ ในสุดก็มาครับ กินสลัด
ก็มีสปอนเซอร์ค่าห้องเลยมา
ใช่ มีพี่เขามาด้วยพอดีวันนี้ไม่ต้องมาดิ้นไปเล่นแบบลุ้นโลห้อง มีห้องพร้อม ก็เลยแบบใจเย็นหน่อย ไปเดินตลาดน้ำพุมาตลาดน้ำพุเขาก็ทำใหม่ ใครที่เคยดูคลิปตลาดน้ำพุอันเก่า กับวันนี้ก็ เป็นรูปแบบใหม่นะครับ กว้างใหญ่เยอะขึ้น ที่เดิมๆเพิ่มเติมคือความแตกต่างนะครับ ตลาดชามใหญ่มาก
เป็นถ้วยเป็นถ้าเป็นชามก็ดี
มีคนถามว่า ต้องเสียเงินไหมไม่เสียครับ ตอนนี้เขาไม่ได้เสียเงินเข้านะครับถ้ามีพาสปอร์ต
เสียเงินค่าอะไร
เขาคงได้ยินว่าต้องจ่ายเงินมั้งครับ
ค่าเข้ามาในเนี้ยนะ
ครับ ถ้าคนในสระแก้วเขาให้เข้า ไม่ต้องมีพาสปอร์ตก็ได้ครับเขียนคำร้อง เข้า3 วันถ้าคนในสระแก้วนะครับ จังหวัดอื่นต้องมีพาสปอร์ตอย่างเดียว ก็มีคนถามมา แล้วก็เขาถามว่าเสียเงินไหมไม่เสียครับ ที่ได้ยินว่าเสียเงินก็อาจจะมีพวกที่เขาเสียที่เก็บไปยืนรอเข้าคิว ก็จ่าย200ครับแล้วเขาก็มานั่งรอเขาพาสปอร์ตไปปั๊มให้เลย แต่ก็ช้าพอๆกันนั่นแหละครับ ตม.ไทยไม่ถึง5 นาทีครับฝั่งเขมร21 นาทีวันนี้จับเวลาดู
บุคลากรเขาน้อย
<laughs> น้อยก็อาจจะใช่ครับ แต่เขาก็ วิธีเหวี่ยงอยากให้คนไปทางลัดนะครับ ผมเดาเอานะ เพราะว่าแค่เขียนใบตม20 บาทเขาก็ยังรับจ้างเขียนเลย วันนี้จะกินสลัดนะ จานสลัดนะ ไม่สันทัดเรื่องกินโชว์เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วนะครับ สำหรับน้องที่ เขียนว่า มาเล่นเพื่อบันเทิงก็อยากได้แหละครับไม่เชิงบันเทิงหรอกมันไม่ได้ ก็ตั้งงบไว้แค่นี้แหละครับ10,000แต่วันนี้จะ ลองกลับไปเล่นลายเดิมนะครับ ลายที่เคยได้ ว่าจะอยู่รอดไหมจะไม่ศึกษาใหม่แล้วครับ งานทุกทีมีแต่ลองของทดลองสูตร หลายรอบแล้ว